ค่ะเดี๋ยวเรามาจบแถวนี้กันนะคะ อันนี้ขึ้น โซ่หนึ่งตรงนี้แล้วก็ลงสองหลัก ตรงช่องนี้นะคะ เลื่อนตรงเลื่อนห่วงตรงโซ่สาม นะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะ สำหรับลายลายนี้นะคะจะถักประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ถักตรงถึงลายทึบตรงนี้สิบสี่แถวนะคะต่อไปจะพาขึ้นเป็น ตัวลายพัดนะคะ อพอถึงตรงนี้เสร็จนะคะ โซ่สามค่ะ แล้วก็ X ลงในช่องนี้นะคะ แล้วก็โซ่สาม X ตรงหลักที่สามค่ะ โซ่สาม X ลงช่องค่ะ โซ่สาม X ลงในหลักที่สาม โซ่สาม แล้วก็ลงในช่องนี้ค่ะถักแบบนี้นะคะ ถักโซ่สามแบบนี้ค่ะ ถักมาจนถึงจบแถวตรงนี้เลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาจบแถวนี้กันนะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นโซ่สามที่เราเริ่มตรงแรก อันนี้ให้ขึ้นโซ่หนึ่งนะคะพันหัวเข็มค่ะ แล้วเรามา แทงตรงที่จุดเริ่มต้นขึ้นมาแบบนี้นะคะ ปลดหนึ่งปลดสองค่ะ จะได้เป็นแบบนี้นะคะ โดยที่ไหมจะอยู่ตรงกลางแบบนี้นะคะได้อยู่ตรงกลางต่อไปเราจะขึ้นแถวต่อไปนะคะ โซ่สามค่ะ แล้วก็ให้ถัก X ลงในห่วงถัดไป จะได้มาหนึ่งห่วงตัวนี้นะคะ ต่อไปค่ะ ห่วงถัดไปเราจะถักพอหนึ่งคอนะคะ ทั้งหมดหกหลักนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้วก็หกค่ะ แล้วก็ X ในห่วงถัดไปค่ะ ต่อไปนะคะก็โซ่สามค่ะ X ลงในห่วงถัดไปค่ะ แล้วก็โซ่สามนะคะ X ลงในห่วงถัดไป จะได้สองห่วงแบบนี้นะคะ ต่อมาถักพอหนึ่งคอลงในห่วงถัดไปค่ะหกหลัก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ค่ะแล้วก็ X ลงในห่วงถัดไปค่ะ แล้วก็โซ่สาม X ในห่วงถัดไปนะคะ โซ่สาม ลงในห่วงถัดไปค่ะ นี่ค่ะจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ จากนั้นที่เหลือก็ถักวนมาโดยรอบเลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาจบแถวนี้กันนะคะ ถึงตรงนี้นะคะ ก็ให้ขึ้นโซ่หนึ่ง พันหัวเข็ม แล้วแทงตรงจุดเริ่มต้นตรงนี้นะคะ ปลดหนึ่งแล้วก็ปลดสอง นะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ จากนั้นค่ะ ขึ้นโซ่สาม X ตรงช่องนี้นะคะ แบบนี้ ก็จะได้เหลือหนึ่งห่วงตรงนี้ ต่อจากนั้นเราจะถักลายพัดค่ะ หลักที่หนึ่งตามด้วยโซ่หนึ่ง หลักที่สอง โซ่หนึ่ง แล้วก็หลักที่สาม โซ่หนึ่ง หลักที่สี่โซ่หนึ่ง หลักที่ห้าโซ่หนึ่ง แล้วก็หลักที่หกค่ะ หลักที่หก จากนั้นก็ให้เรา X ลงในช่องลงในห่วงถัดไปแบบนี้ค่ะ แล้วก็โซ่สาม X ลงในห่วงถัดไป นี่ค่ะ ก็จะได้เป็นพัดตัวนี้มาอันนี้จะเหลืออยู่หนึ่งห่วง ต่อจากนั้นก็ถัก เหมือนเดิมค่ะ หนึ่งหลักขั้นด้วยโซ่หนึ่ง หลักที่สองโซ่หนึ่ง หลักที่สามแล้วก็โซ่หนึ่ง หลักที่สี่โซ่หนึ่ง หลักที่ห้า โซ่หนึ่ง แล้วก็หลักที่หก X ลงในช่องนี้นะคะ แล้วก็โซ่สาม X ลงในช่องถัดไป อันนี้ก็จะได้สองลาย แบบนี้ค่ะที่เหลือก็ ถักวนไปได้เลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาจบแถวนี้นะคะ ตรงนี้ ถัก ค่ะถักตรงนี้ พัดตัวสุดท้ายแล้วถึงตรงนี้นะคะเราจะมาเชื่อมต่อตรงจุดเริ่มต้นตรงนี้ เลื่อนห่วงมาเลยค่ะ นี่ค่ะ จากนั้นก็ให้เราเลื่อนห่วงให้ไม่อยู่ตรงกลางตรงนี้นะคะ จากนั้นก็ พันหัวเข็มถักพอหนึ่งคอหลักแรกตรงนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ จากนั้นก็ถักโซ่สาม แทงเข็มลงไปด้านหลังของพอหนึ่งคอแบบนี้นะคะเกี่ยวไหมขึ้นมา แล้วก็รวบแบบนี้ค่ะ เราจะทำเป็นติ่งตรงนี้นะคะ ตามด้วยโซ่หนึ่ง แล้วก็หลักที่สองทำเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็โซ่สาม แล้วก็เกี่ยวด้านหลังนะคะดึงไหมขึ้นมาแล้วก็รวบ แล้วก็โซ่หนึ่ง แล้วก็หลักที่สามถัดไปค่ะ แล้วก็โซ่สาม ทำเหมือนเดิมค่ะ ขั้นด้วยโซ่หนึ่ง หลักที่สี่ โซ่สาม เกี่ยวไหมขึ้นมาค่ะ โซ่หนึ่ง แล้วก็หลักที่ห้าค่ะ โซ่หนึ่งขั้นแล้วก็หลักสุดท้ายหลักที่หก นี่ค่ะ จะได้ลักษณะงานแบบนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกก็ทั้งหมดหกติ่งตามหลักเลย จากนั้นก็ให้มา X ลงช่องตรงกลางตรงนี้ แบบนี้ค่ะ จากนั้นก็ทำเหมือนเดิมค่ะไปหลักถัดไป ค่ะโซ่สาม แล้วก็เกี่ยวไหมขึ้นมาโซ่หนึ่ง แล้วก็ไปหลักที่สองนะคะ หลักที่สาม หลักที่สี่ หลักที่ห้า ก็หลักสุดท้ายหลักที่หก แล้วก็ทำติ่ง ค่ะ จากนั้นก็มา X ตรงช่อง นี่ค่ะได้สองลาย เริ่มเป็นพัดขึ้นมาแล้วนะคะแล้วก็จะมีเป็นติ่งตัวนี้ ทำแบบนี้วนไปให้จบแถวตรงนี้เลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาจบแถวนี้กันนะคะหลังจากถักครบหลักแล้วก็ ทำการเชื่อมต่อตรงจุดเริ่มต้นได้เลยค่ะ จากนั้นให้เรา X ลงตรงหลักแรกตรงนี้โดยการ เกี่ยวเข็มเข้ามาตรงด้านหน้าแล้วก็แทงออกไปด้านหลังอย่างนี้นะคะ ดึงไหมผ่านมาอย่างนี้ค่ะ แล้วก็รวบมาอย่างนี้เลยนะคะ จากนั้นจะถัก โซ่สามนะคะ แล้วเราจะมาลงที่หลักที่สามตรงนี้ค่ะ ทำเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็โซ่สามนะคะ เราจะลงในหลักที่สี่หลักถัดมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็โซ่สามค่ะ เราจะข้ามหลักที่ห้ามาตรงหลักที่หกตรงนี้ค่ะ ค่ะ ตรงนี้นะคะตรงลายพัดเราจะได้ทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สามนะคะต่อไปตรงนี้จะเป็นตรงขั้นลายตรงนี้จะขึ้นโซ่ห้านะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วเรามา อ่า X ตรงหลักแรกฝั่งนี้ค่ะ นี่ค่ะ ต่อไปนะคะก็โซ่สามเหมือนเดิมค่ะ เราจะข้ามหลักที่สองมาตรงหลักที่สาม แล้วก็โซ่สามค่ะ มาลงตรงหลักที่สี่นะคะ โซ่สาม เราจะข้ามหลักที่ห้ามาหลักที่หกสุดท้ายนี่ค่ะ ค่ะอันนี้ก็จะได้ทั้งหมดหนึ่ง สอง สามแล้วนะคะ ตรงนี้เราจะ เอ่อเป็นโซ่ห้าค่ะ ตรงที่เป็นขั้นลายตรงกลางลายตรงนี้นะคะแล้วก็มา X ตรงหลักที่หนึ่งของพัดถัดไปเนี่ยค่ะ นี่ค่ะก็จะได้เป็นแบบนี้ ทำเหมือนเดิมค่ะโซ่สาม ข้ามหลักที่สองมาหลักที่สาม แล้วก็โซ่สาม ลงหลักที่สี่ค่ะ แล้วก็โซ่สาม มาหลักที่หกนะคะข้ามหลักที่ห้า แล้วก็โซ่ห้า แล้วก็มาตรงหลักที่หนึ่งของพัดลายถัดไปนะคะ แบบนี้ค่ะ ถักให้ดูสามลายนะคะ ตรงที่เป็นพัดจะมีทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สามห่วงตามด้วยตรงขั้นลาย ที่เป็นโซ่ห้าหนึ่งแล้วก็หนึ่ง สอง สามขั้นลาย หนึ่ง สอง สามแล้วก็ขั้นลายแบบนี้นะคะที่เหลือก็ถักวนไปได้นะคะ